สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ในเกม Moon Knight Oni Slayer นะครับซึ่งอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับของเกมนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เราไปที่อีเวนต์นะฮะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ่นโยริจินะฮะในส่วนตรงนี้เหมือนเดิมนะวนมาเรื่อยๆนะก็วนไปวนไปนะนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกไปนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็เลือกช่องเนาะว่าเราจะโอ้มีหน้ากากนะสำหรับอาทิตย์นี้เนาะอ่าหน้ากากเลือกอันหนึ่งอันนะ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นในส่วนของนี่ละกันนะอ่าเขากวางนะเขากวางนะครับ แล้วอันนี้ผมเลือกเป็นเออนี่อะไรเนี่ย เออเลือกเป็นนี่ละกันนะนะครับ ขนขนนกนะ แล้วก็อันนี้นะเลือกสามอันเนาะขนนกแล้วก็เลือกอันนี้นะครับแล้วก็เลือกอันนี้แล้วกันนะสามอันนะ แล้วก็อันนี้สามอันผมเลือกอันนี้นะอันนี้อันนี้ละกันนะ แล้วก็ confirm ไปนะ confirm เรียบร้อยนะ เออจริงๆนะอยากได้นี่นะ เออหน้ากากเคนงูนะเออน่าจะเพิ่มความสามารถเยอะทีเดียวแต่บอกได้เลยนะ โอกาสได้น้อยนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ส่วนเดิมครับก็ทำกิจกรรมนะผมไปทำกิจกรรมก่อนแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็ทำ quest รายวันนะทั่วไปนะครับ ก็แน่นอนครับเราก็ไปรับของรางวัลก่อนนะอ่านะ อ่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ มันจะมีในส่วนของกิจกรรมนี้นะที่เอ่อซื้อทองเนาะนะซื้อทองในเกมนะครับวันนี้ได้ที่หนึ่งเนาะก็ได้สิบห้าอันเนาะคุ้มๆเลยนะ ก็สำหรับตั๋วอ่าเขาเรียกหนังสือนะหนังสือแลนะอันนี้นะก็ได้มาแล้วเพชรมาอีกพันหนึ่งนะแล้วก็อันนี้รางวัล พี วี พี นะได้ห้าร้อยนะครับ ก็ทำนี่นะอ่านะครับตอนนี้เพชรของเรา สี่หมื่นนะสี่หมื่นหนึ่งพันนะก็เรามาทำ quest ต่อนะ quest ต่อนะครับสำหรับอันนี้นะ เอ่อในส่วนของลูกเต๋านะเนี่ย สุ่มไปเออหมุนไปมันสิบครั้งเนาะนะครับ ก็จะสามารถทำในส่วนของกิจกรรมได้นะฮะนี่ได้มาอีกร้อยหนึ่งครับ กิจกรรมประจำวันนะฮะ เอออันนี้สองแล้วกันนะ เผื่อได้เพชรนะ แล้วมันคูณนะ เออไม่ได้นะอ่าโอเคก็เลื่อนไปเลื่อนไปอ่านะครับ อ่าโอเคครับ ก็ทำ quest นี้เสร็จแล้วเนาะก็ เอ่อ quest พี วี พี นะสามครั้งเนาะนะฮะ อ่าโอเคนะครับ อ่า quest พี สามครั้งนะ เราก็เก็บไปนะ เก็บไปนะ เก็บพวกของมาประจำวันนะฮะ อ่านะครับ แล้วก็มาเปิดเนาะนะฮะสองครั้งนะครับทำ quest ทำ quest ก่อนนะฮะ
貴様の思い通りになると思うな。
อ่า นะครับ อันนี้ก็คือเลือกในส่วนของเพชรเนาะ นะครับ อ่า มีเศษนะ เศษอสูรนะครับ ก็เลือกไปนะ เอาละฮะ ไม่มา อุ้ย สุ่มเยอะแล้วเนี่ย อ่า แค่นี้พอ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ อ่า ครบละ ครบละนะ อ่า ครบแล้วครับ เราก็มากิจกรรมเหมือนเดิมเนาะ ไปดูซิครับว่าทำ quest ครบหรือยังนะ เอ่อ เอาอันนี้นะฮะ รีช็อป รีช็อปนะ ให้ได้ห้าครั้งเนาะนะครับ อะไรที่เป็นทองเนาะ เงินในเกมเนี่ย หรือเงินในเกมเนี่ยเราก็ซื้อนะ นะครับ อ่า นะครับ summon อีกตัวหนึ่งใช่ไหม โอเค มันฟรีเยอะจัง <laughs> ก่อนนะ โอเคครับ อ๋อ อันนี้ตีนะ กิวทาโร่นะฮะ อ่า นะครับ ก็ได้ของรางวัลไปนะ อ่านะฮะก็หวังว่านะ จะได้ในส่วนของหน้ากากนะโอ้โหถ้าหน้ากากมานี่คือสุดยอดเลยนะนะครับแล้วก็เขากวางเนาะนะมาดูนะว่าจะได้หรือไม่นะห้าครั้งไปเลยนะ อืมไม่มานะไม่มานะครับอืมเสียดายจังเลยนะ ขาดอีกยี่สิบใช่ไหมถึงจะสุ่มได้ใช่ไหมเออไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ก็ต้องจำใจเนาะกดนะ ไม่มาครับเพื่อนๆโอเคไม่มาก็ไม่เป็นไรครับก็กิจกรรมอันนี้ก็ใครก็สามารถเติมได้ไปเติมได้นะสำหรับอันนี้นะเออผมคงเลือกอันนี้แล้วกันนะนี่อยากได้อันนี้มากกว่านะอ่าได้ไปแล้วนะ เออ ได้ห้าสิบใช่ไหม เออเอาอันนี้เอาอันนี้ อ่าเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็กิจกรรมเติมเงินอีกแล้วนะ อืมไม่ได้นะจบแล้วนะครับแล้วก็ เออสุ่มเจมนะสุ่มเพชรนะมาดูได้อะไรได้เท่าไหร่นะ อ๋อได้สี่ร้อยนะครับ <laughs> เออก็ประมาณนี้แหละนะได้สี่ร้อยนะ อ๋อยังไม่จบหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้จบแล้วนะแล้วก็นะตรงนี้สามารถซื้อได้นะนี่ขนนกนะอีกสองหมื่นนะได้ห้าสิบเศษนะรวมอีก รวมกันให้ได้ร้อยนะก็ได้ในส่วนของเอ่อพวกของพวกนี้นะเศษนกนะได้นกรวมตัวได้ ร้อยอันได้หนึ่งอันเนาะนะรวมเศษได้ร้อยอันเนี่ยนะก็จะได้เลือกนะเลือกพวกอาวุธนะครับอืมนะน่าสนใจนะนะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก็ได้เนาะไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นของสายเติมเนาะนะอันนี้น่าสนใจนะอันนี้ก็คือนะถ้าทำ quest พวกนี้หมดได้เรียบร้อยนี่นะครับก็นะฮะจะได้ ห้าพัน เนาะนะครับก็สามารถทำ quest ได้ครบได้เลยนะนะครับในส่วนตรงนี้นะ อันนี้ก็รวมนะรวมเศษนะฮะ อย่างเงี้ยรวมเศษก็ได้เนาะเรียบร้อยนะครับได้อันนึงเนาะอ่านะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมเติมเงินนะส่วนมากนะแล้วก็ในส่วนของ วันนี้นะนะฮะก็มีตัวละครที่วนมานะครับหลังจากที่ตู้โยริจิไปนะก็จะมีในส่วนของกิวทาโร่นะฮะแล้วก็ในส่วนของมูจิโร่นะครับแล้วเซนิสึนะแล้วก็ พ่อของในส่วนของเรนโงคุนะครับ พ่อเรนโงคุแล้วก็เนซึโกะนั่นเองนะ แต่ที่ผมจะเลือกนั่นก็คือนี่ฮะ ในส่วนของกิวทาโร่นะ ในส่วนตรงนี้คือตีแรงมากๆนะ ควรจะมีนะ ในส่วนของตรงนี้นะ อ่า เปิดสักหน่อย เปิดฟรีสักหน่อยนะ โอเค เกลือ เกลือนะ แล้วก็อันนี้ก็ฟรีนะ ฟรีนะครับ ก็ข้ามไปข้ามไปนะ อันนี้ก็ตีไปแล้วนะ อ่า ตีกิวทาโร่ไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สุ่มนะ เหมือนเดิมนะฮะ อ่า นะ ได้เพชรยี่สิบนะ ก็ยังดีเนาะ เขายังแจกนะ <laughs> นะครับ อันนี้เติมเงินนะ ก็เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ ก็ได้หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันนะ ทั้งสามวันนะครับ แล้วก็อันนี้แน่นอนเราเลือกอันนี้นะ อ่า นะฮะ โอเคนะ อันนี้ที่เด็ดนะ ที่เด็ด อันนี้คือในส่วนของการเลือกนะ อาวุธนะ ซึ่งเพิ่มพลังประมาณ สองแสน ได้มั้งนะ เพิ่มค่าพลังนะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวมาเปิดกันนะ แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเรานะจะมาเปิดในกิจกรรมนี่ มาทำกิจกรรมนี้ก่อนนะ มาเนกิเนโกะนะ เหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเพชรของเราให้เยอะมากๆเพิ่มขึ้นนะ เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากเลยนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ ก็สุ่มไปเลยนะ นะ นะ อ่า นี่ฮะ เก้า ก็เป็นกิจกรรมที่ดีเนาะ นี่ เก้าร้อยเนี่ย ก็จะกลายเป็น พันสาม นะฮะ สองพัน นี่นะครับ ก็จะกลายเป็น พันสาม นะ สี่พัน น่ะ จะกลายเป็น สี่พันสี่ นะ ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ยิ่ง วี ไอ พี เยอะเนี่ยนะ ยิ่งได้เพชรเยอะนะ อ่า นะครับ นี่ฮะ ถ้าผม วี ไอ พี สิบเอ็ด นะ ก็ไปต่อได้นะ อ่า สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็ไปต่อกันได้นะ อ่า จากในส่วนตรงนี้นะ สี่หมื่นหนึ่ง นะ เพิ่มขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ คือ ห้าหมื่นสาม แล้วนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะ กิจกรรมนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะ จะเข้าไปสู่ในส่วนของการสุ่มเนาะ อ่า สุ่มอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธที่เราขาดนะ เรามาดูตรงนี้นะ ของตัวละครนะอาวุธที่เราขาดนั้นนะ
あんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
ก็จะมีอันนี้นะ นี่ สามอันนี้นะครับ แล้วซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ นี่ นี่นะ มีเศษอยู่แล้ว ห้าสิบ อันนะครับ แต่นี่อันนี้ไม่มีนะครับ เราต้องเลือกอันนี้นะครับ อ่า นะครับ มาสุ่มกันหน่อยนะว่าจะมีหรือเปล่านะ นี่เราเลือกอันนี้มานะ อ่า นะครับ เรายังไม่มีเนาะ อ่า เราต้องเอาเนาะ นี่กดแม็ก กดแม็กเลยนะ นี่ครับ มีแล้วนะ ห้าสิบ อันนะ ห้าสิบ อันนะ กดฟรีไปก่อนหนึ่งครั้งนะ อ่า โอเคนะ เราต้องเอาอันนี้นะ หนึ่งอันนะ แล้วขอเศษเยอะๆหน่อยนะ สำหรับวันนี้นะ เพื่อที่จะได้สามอันนะ ผมหวังว่านะว่าผมจะได้อาวุธนะ มาเพิ่มสามอันนะนะครับ มีอยู่แล้วนะเศษนะ ตรงนี้นี่นะ อย่างละห้าสิบนะครับ แล้วก็มีในส่วนตรงนี้นะ นี่สามสิบนะ หวังว่านะ จะครบทั้งสามอันนะ สาม สามเล่มนะ อาวุธสามเล่มนะ ในส่วนตรงนี้นะ อ่า เรามาทำกันก่อนเลยนะครับ สำหรับอาวุธนะ ซึ่งอันนี้เราไม่มีนะ เราก็กดไว้นะ มาไหมครับ โอ้ ไม่มานะ โอ้ แต่ได้อันนี้มานะ อืม ก็โอเคนะ ไม่มาอยู่ดี <laughs> โอ้โห เหลืออีกสี่สิบมาไงฮะ อืม แต่ได้นี่เยอะโอเคเลยนะ อืม ใช้ได้นะ อืม ยังได้เศษนะ ผมว่าโอเคนะ ในส่วนตรงนี้นะ แต่ได้อาวุธมากกว่านะครับ อยากการันตีเลยนะ อาวุธเนี่ยนะ มาละ โอเคนะ อาวุธมาก่อนนะ ก็โอเคนะ ก็ น่าจะครบแล้วเนาะ นะ สิ่งที่ผมอยากจะได้อีกอันหนึ่งคืออาวุธนี้นะ นี่นะครับ อยากที่จะปลดระดับให้มันสูงขึ้นนะ เพราะอาวุธนี้มันพิเศษนะครับ นี่นะ อาวุธอันนี้มันพิเศษยังไงนะ อาวุธอันนี้เนี่ยเป็นอันเดียวนะครับ ที่สามารถที่จะเลือกนะ เลือกอาวุธเหล่านี้เนี่ยมาเสริม เสริมได้นะ ในส่วนตรงนี้นะ โอ้ เป็นอาวุธที่ดีมากๆเลยอีกอันนึงนะ นี่นะ อืม นะ เป็นอาวุธดับไฟนะ ดับไฟนะ อ่า นะครับ อยากปลดให้เลเวลสูงเลยนะ อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมากดอีกทีเนี่ยเผื่อได้ เผื่อได้นะ อ่า ไม่มา ไม่มา ไม่เป็นไรครับ ก็โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ครบนะ ครบถ้วนนะ สำหรับดาบนะ หนึ่งอันนะ นี่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สำหรับในส่วนตรงนี้ได้แน่นอนนะครับ ก็จะเลือกอันนี้ ห้าสิบ อันเนาะ อาวุธอันนี้ ห้าสิบ อันนะ อ่า นะครับ อืม เหลือ แปดสิบห้า นะ ห้าสิบ อันนะฮะ โอเคนะ สองอันละ <laughs> นะฮะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ เรามีในส่วนของการแลกเนาะ อ่า เราแลกได้นะครับ เราก็แลกแม็กไปเลยนะ แลกแม็กไปเลยนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของอันนี้เนาะ นี่นะครับ B Water นะ อ่า นะ เลือกมา ห้าสิบ นะครับ นี่นะฮะ ได้ครบ สามอัน อืม ตามที่คิดไว้นะ อ่า นะครับ นี่นะครับ ได้ได้ได้ buff ด้วยนะ นี่ฮะ อ่าปลดหมดแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับพลังก็เพิ่มขึ้นมานะ เออ เพิ่มขึ้นมาประมาณแสนหนึ่งได้เลยนะ แค่ปลดนะ ยังไม่ใส่นะ ยังไม่ใส่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันหน่อยนะ
精霊の舞、複眼六角。精霊の舞、複眼六角。
อันนี้ อืม ก็โอเคนะ โอเคนะนะครับ ใส่อันนี้นะ
こんなに
แล้วก็เรงโงคุใช่ไหม ใส่อันนี้ดีไหมนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า โอเค ใส่อันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าผมจะเลือกนะ
こんなに腹が立ったのは久しぶりだ。
เพิ่มสล็อตนะ เพิ่มสล็อตอันนี้นะ ลองใส่นี้ดูนะนะครับ นี่ใส่เข้าไปนะ เออ ใส่ buff เข้าไปนะ นี่ผูกกันแล้วนะ นี่ฮะค่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะ นี่ฮะเพิ่มขึ้นมาเก้าแสนได้เลยนะ อืมนะ สุดยอด สุดยอดนะ ค่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยฮะ อ่า เปิด นี่ นี่สุ่มกันเลยนะ เออ เกลือ เกลือนะฮะ เกลือนะครับ แต่ว่าเราจะได้เขาเรียกอะไรนะ นี่ครับ เขาเรียกฟรีนะ ฟรีนะ กดมาเลยฮะ อืม เกลืออีกแล้วนะ โอ้ สามครั้งเกลือ เกลือนะฮะ แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะ เฟรมนะ ในสำหรับในส่วนของเฟรมนี่นะ เออ เดี๋ยวผมซื้ออีกเจ็ดอันนะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เท่าไหร่นะ เจ็ดอันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เราเพิ่มค่าพลังดีกว่านะ อ่า เจ็ดอันเลยเหรอ เจ็ดอันหมื่นหนึ่งเลยนะ เออ ก็ต้องซื้อนะ <laughs> เจ็ดอันหมื่นหนึ่งก็ต้องซื้อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยหากันใหม่นะเพชรนะ โอ้ ปลด ปลดพลังหน่อยนะ ปลดพลังกันหน่อยนะ ตอนนี้เท่าไหร่ครับ อืม นะ ปลดพลังกันหน่อยนะ แล้วก็เราก็ไปทำ quest นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยนะ นี่ฮะ สบายสบายนะเรื่อยๆนะครับเออ นี่ได้ถุงมานะ จะได้อาวุธเซตนะ สีเขียวนะ นะแค่พลังประมาณล้านหนึ่งได้มั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่สิ ก็ประมาณสัก เป็นแสนแน่หลักแสนแน่นะฮะ ผมว่านะครับ อ่าลุยกันต่อครับลุยกันต่อ อ่าเจอบอสแล้วนะเจ็ดสิบล้านนะเกือบแปดสิบล้านเลยนะครับสำหรับบอสอันนี้เนี่ยฮะ อ่าแต่เราก็ผ่านมาได้ชิวๆนะครับ โอเคเหลืออีกสองขั้นเนาะ โอ้นะอีกนิดเดียวนะก็ปลดล็อกหมดแล้วนะครับก็มาเปิดเอ่อเปิดล็อกกันซะหน่อยนะ อ่าโบนัสตีหมู่ไปนะฮะ โอเค อันนี้ป้องกันใช่ไหม เออผมจะเลือกนะฮะ ป้องกันก็ได้นะฮะ ป้องกันไม่ตายก็ได้ เออ solo damage ก็ได้เนาะ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะนะครับในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็อาวุธที่ผมจะเลือกนี่นะครับก็จะเป็นอันนี้เนาะนะครับ
こんなに花が立ったの久しぶりだ。
อันนี้มันเพิ่ม critical damage นะครับ นี่นี่นะ กางเกงนะ จะเลือกกางเกงนะครับ เอาห่อแล้วเลือกกางเกงครับ อันนี้เสื้อรองเท้าเหรอ อ่ากางเกงเรากางเกงนะ
こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
นี่ฮะ Attack เพิ่มนะ เออ เพิ่มเยอะนะ อ่า เพิ่มมานี่โอ้โหนะ Attack เพิ่มนะ อัพเต็ม อัพเต็มนะ
こんなに腹が立ったのはこんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだ。
อ่า นะครับ
立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
เอาได้แค่นี้ยังไม่เต็มนะ
久しぶりだよ。
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะเลือกในส่วนของตรงนี้นะ มาใส่นะ นี่นะ มาใส่แทนนะ
ぶりだよ。
รับ damage จุกๆไปเลยนะครับ อ่า นะครับ
立ったのは久しぶりだよ。
ตันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ สิบห้าใช่ไหม อ่า หมดแล้วนะ อ่า หมดแล้วไม่เป็นไรครับ ก็ได้หก หกหมื่นเนาะนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ได้อันนี้มาเนาะ ได้เซตนี้มานะครับ แล้วก็เราก็เลือกอันนี้นะครับ เพื่อปลดล็อกนะ ปลด ปลดค่าพลังนะครับ
腹が立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。
อ่านะครับ ตอนนี้เจ็ดหมื่นนะเออนะครับ เยอะนะนะครับ ค่าพลังของในส่วนของลุลุลุยนะ <laughs> โอ้นะ ลุยนะ ลุยตรงนี้ก็เพิ่มมาสี่ล้านหกนะ ก็เยอะทีเดียวนะครับ อืมค่าพลังเพิ่มมาเยอะนะ เพิ่มมาเยอะอีกแสนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะนะครับทำให้เราโหดขึ้นนะในส่วนตรงนี้ครับ ก็แน่นอนนะครับเอออาทิตย์นี้นะผมว่านะจะเปิดในส่วนของอะไรครับ เปิดในส่วนของเอ่อกิลทาโร่นะ ผมคิดว่ากิลทาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะ ตีแรงมากๆอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะผมจะมาเปิดกิลทาโร่นะฮะสักหน่อยนะสักหน่อยนะ อาทิตย์นี้นะครับ มาไหม ไม่มาเล่นตัวนะ <laughs> เล่นตัวนะครับสำหรับกิลทาโร่นะไม่เป็นไรก็เปิดเรื่อยเลยกันนะอาทิตย์ได้ต้องอาทิตย์นี้ต้องได้สักตัวน่ะนะการันตีไปเลยก็ได้นะ โอเคครับ ก็เหลืออีก ห้าสิบห้า ครั้งเนาะก็การันตีสำหรับกิลทาโร่นะ ก็จะพยายามเก็บเพชรเนาะแล้วก็มาเปิดกิลทาโร่ให้ได้นะครับ อืมนะตอนนี้นี่ใช้เพชรเยอะเนาะใช้เพชรเต็มที่เลยนะ ก็คือจากประมาณ ห้าหมื่นหนึ่ง เนาะห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสาม เนี่ยนะ เหลือเพียงแค่ สองพัน เท่านั้นเองนะ <laughs> ใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากเลยนะสำหรับเอ่อวันสัปดาห์นี้นะ โอเคครับสำหรับสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ